3. ทุตทัตถกะสูตร ว่าด้วยเรื่องเดียรถีย์กับมุนี พระผู้มีพระภาคตรัสแก่พระอานนท์ดังนี้ 787 เดียรถีย์บางพวกมีใจชั่วกล่าวร้าย บุคคลเหล่าอื่นเข้าใจว่าจริงก็กล่าวร้ายด้วย แต่มุนีย่อมไม่ใส่ใจคำกล่าวร้ายที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมุนีจึงไม่มีกิเลสเครื่องตรึงจิตในที่ไหนๆ 788 ผู้ไปตามความพอใจ ตั้งอยู่ในความชอบใจ พึงก้าวล่วงทิฏฐิของตนได้อย่างไรเล่า แต่เมื่อทำตนให้เพียบพร้อม รู้อย่างไรก็พึงพูดอย่างนั้น 789 สัตว์เกิดใดไม่มีใครถาม ก็บอกศีลและวัดของตนแก่บุคคลเหล่าอื่น สัตว์เกิดใดกล่าวถึงตัวเองเท่านั้น ผู้ฉลาดทั้งหลายเรียกสัตว์เกิดนั้นว่า ผู้ไม่มีอริยธรรม 790 ส่วนภิกษุผู้สงบดับกิเลสแล้ว ไม่โอ้อวดในศีลทั้งหลายว่าเราเป็นดังนี้ อันหนึ่ง ภิกษุใดไม่มีกิเลสเครื่องโฟอยู่ที่ไหนๆในโลก ผู้ฉลาดทั้งหลายเรียกภิกษุนั้นว่า ผู้มีอริยธรรม 791 เจ้าลัทธิใดๆ มีธรรมกำหนดไว้ อันปัจจัยปรุงแต่งเชิดชูไว้ แต่ไม่ขาวสะอาด ลัทธินั้นเห็นอานิสงส์ใดในตน อาศัยอานิสงส์นั้นและสันติที่กำเริบซึ่งอาศัยกันเกิดขึ้น 792 ความถือมั่นด้วยอำนาจทิฏฐิ มิใช่ก้าวล่วงได้ง่ายๆ การปลงใจในธรรมทั้งหลายแล้วถือมั่น ก็มิใช่ก้าวล่วงได้ง่าย เพราะฉะนั้น ในความถือมั่นเหล่านั้น นรชนย่อมสลัดทิ้งธรรมบ้าง ยึดถือธรรมไว้บ้าง 793 ทิฏฐิที่กำหนด เพื่อเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ของผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด ไม่มีในที่ไหนๆในโลก เพราะผู้มีปัญญาเครื่องกำจัดนั้น ละความหลอกลวงและความถือตัวได้แล้ว ไม่มีความถือมั่น จะพึงไปด้วยเหตุอะไรเล่า 794 เพราะว่าผู้มีความถือมั่นย่อมเข้าถึงวาทะในธรรมทั้งหลาย จะพึงกล่าวติเตียนผู้ไม่มีความถือมั่นด้วยเหตุอะไรเล่า เพราะทิฏฐิว่ามีอัตตา ทิฏฐิว่าไม่มีอัตตา ไม่มีแก่ผู้ไม่มีความถือมั่นนั้น ผู้ไม่มีความถือมั่นนั้นสลัดแล้วซึ่งทิฏฐิทั้งปวง ในอัตภาพนี้แหละ ทุตทัตถกะสูตรที่3จบ